จิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระกลิ่งไพรีพินาศสวัสดิ์ศิลา068ครั้งที่4วันที่4พฤษภาคมสอพักราร2 568 ันที่4พฤษภาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่4ที่ข้าพเจ้านายสวั์ทศิลาขอถวายเสียงโสดสาธยายกระสูตข้กริธและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและเลึกได้มีสมาธิจดจ่อดาครัะ พยัญชนะในบทสวดอย่างสองเรื่องด้วยเทินอรหังสัมมาสัมพุทโตภะคะวาหุทังภะคะวันตังอภิวาทเทมิสวากโวาโตภะคะวตาธมโมธัมมังนามาสามิ สุปฏิปันโนพะคะวโตสาวสังโคสังขงัง,ขงนามามิบุบูชาพระเพรีพินาศอารหังสมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุโตภูนเนหิธรามโนธานิ ปารมิห์จที่เสตียยาวาจีวังอหังพุท,งทังธรรมังสังขังสารนังขโต้ปูเชมิพระตะนะาตายังธรรมังจารามิโสทินาบทสวดชุมนุมเทวดา Sementara kau, mari suruh rakan sentuh muni wadah. Satu manguni rasa, sunan tuh saki kami चिरिशिखर चन्तलिके विमाने हि पेरते चखामि तरुवनकानेके हवतु मिकेते उमाचयन्तु भोधे वा चलथलविषमेयकण्ठपन สาธโอเมสุนันตุธรรมสวนกโลยัมพทันตาธรรมสวนกโลยัมพทันตาธรรมสวนกโลยัมพทันตา

Tamang Saranang Kaccha mitutiyampi Sangkang Saranang Kaccha mitatiyampi Putang Saranang Kaccha mitatiyampi Tamang Saranang Kaccha mitatiyampi Sangkang Saranang Kaccha Mia Nati me Saranang Anjang Putho me Saranang Warang Ete na Sajawa Che na Soti me Honto Sapata nati me saranang anjang tamu me saranang orang ete na saca wace na so honto sapata nati me saranang anjang sangko me saranang orang ete na saca wace na so ti honto sapata Suatina Ira Tanak <tipulkan> panah makat. Tang nami na puta sari raci tamang nami me puta wisuti sarang sang kang puta susila titi tang ti rata nang wahang sama samo sarita watu wisesa putang อัญโยยานยุตตะคุณาโยขวะสัพวัตตังอสุมิตยัมหิเปียตะเทวะยทาติทันเทเอกังวินาตะติตะตะทิตะเรสมะสัมภเวนะโลเกกทาจิะจิเรนจับปตูภูตังคัมพีรยานวิสัยัง ปฏิทุตาสธรรมวิญโยหีปันทิตาชนิหีวิชัตยรูปังโรกรรมหีเกจิหิจกทันจุปัลภันิยังเกสันเจสุทุธิสุทุวิธิตังคุณกายตายะนามหีเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ समुपसतां मनसि सुधापसाधारां तानां पुन समुत्पुञ्ज नपुमां तुखा पमुच्च नमुख सरानां खतानां पूषारसे रहेसु परमां अपि पूजनयां निपा सचिकिर्यायोपनिष ยัตถมสัมมากิเรสะมนาโสธนสิทธิยาจะท่สาธุเยอาทาสุกะอาทากุสาเลมุปเสวนียังปานิหิจ้าปิสรนังขมณียเมวะตัสมาหิตังติราชานังสรานังขะตัมหะ ตินทิวังขณะเนสุนัมสามาณาภูเชมาจาปิสัสสตังสุภสานะจิตาคธานุปาริจริยาสัททะตาจปุญเยนะตถาสุขเตนะสุขีภเวมพเวโมเตเชนะตัสสะจารสธาปิสุวัติโพตู โยเจธาธรรมวินยยมิปมานภูโตโรกุตระพิสมโยนิยโตสุโคชังตาโสปนิสัยตยายายะยะายัมปีหัตัววัตถุตเยปริจิตตสุปสุปสาธกกาโร มนาการสิทธิคาถาโยจักุมาโมหมะลาประกัตโตสามังว่พุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสาปาสาวินิโมจยันโตัวปัสเพสเขมังชนะตังวินัยยังพุทธังวรันตังสิระสาหนมหามิโรกัสะ นาทันจาวินายกัญจาทันเตชะสาเตชยสิทธิโหตัวสัพพันตรายาจาวินาเสมินตัวธรรมโมชยทโชโยวิยะตัสสะสัทโธทเสสสโลกัสสวิสุทธิมะขังมียานิโกธรรมธราสาธารีสาตาวโหสันติการุสุกินโน Dhammang warantang sirasa namami Moha pathalang upasan tathahang Tante sasa te shiya siti hoto. Sapantaraya chavina saminto Satthamani sena sukata nukoyo Loka sa papupa kire sati Santo sayang santi นิโยชโกจะสวาคาตตธรรมังวิธิตังกโรเตสังขังวรันตังสิราสานามามีพุทธานุพุทธังสมาสีระทิติงตันเตชะสาเตชยะสิทธิหัตัวสัพพันตารายาจาวินาสเมตโต บวสวตนโมการอัฏกะทัคาถานโมอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหิสีโนนโมอุตตมะธรรมสสะสวะคาตาใสเอวะเตนิทะนโมมหาสังฆัสสเปรวิสุทธาสีลาติโน นะโมโอมาตายารัตสารัตนตยาสสาทุกังนะโมโอมาคาติตาสาตาสาวัฏโทตยาสเปะนะโมการะปภาเวนะวิคัรฉันตุอุปัฏฐวานะโมการะนุภาเวนะสุวัตถิหุนตุสัะปทานะโมการะสาติเชนะ 为天帝何名？大沙我。